ขาวขาวเต็มหมดเลยข้างนอกอะแต่ว่ามันบ้านตรงนี้ตึกมันเยอะมันมองไม่ค่อยเห็นอ่าหิมะเท่าไหร่ มันไม่ค่อยจะโล่ง อืม มันไม่ค่อยจะโล่ง ขอบคุณทั้งเก้า love นะคะเก้า love แล้วก็สี่ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่เป็นเพื่อน สนับสนุน อืม คุณสายพินแกไม่สบายเนาะ ปกติแกก็จะไปทำงาน เออ ปกติแกก็จะ ไปทำงานทุกวัน อืม ปกติแม่เพ็ญก็จะขึ้นเก้าโมงเช้านะคะทุกคนเก้าโมงเช้าของนอร์เวย์เนาะ อืม Your channel is very important to me. <laughs> เพื่อนก็บอกมา ขอบคุณมากๆเลย พูดภาษาอังกฤษบ่อยๆนี่ก็เก่ง อืม แต่ต้องดูหนังสือด้วย บางทีนี่เราพูดไม่ถูก พูดผิดพูดถูก ดื่มกาแฟกันค่ะ ดื่มกาแฟยามเช้ากันนะคะ ที่ที่นอร์เวย์ยังเช้าอยู่เลย อืม อยู่กับเตอยู่แต่กับโทรศัพท์นี่ไม่เป็นชอบฟังแม่ชีแม่ชีทศพรนะแกสอนธรรมะดีมากเลย ชอบแก เออชอบฟังแก <laughs> แต่บางคนบางคนก็บอกว่า เออ มันไม่ตรงจริตเขา มันก็แล้วแต่จริตใครจริตมันเนาะ แล้วก็ เอ่อ ครูบาอาจารย์บางท่านก็ตรงจริต บางท่านก็ไม่ตรงจริตของเรา ก็เลือกฟังตรงไหนที่ตรงจริต แล้วมันจะเข้าใจง่าย ถ้ามันไม่ตรงจริตนะมันก็จะเข้าใจยากหน่อย ไม่เป็นชอบฟัง ชอบฟังธรรมะ ชอบฟังการการสวดมนต์ เมื่อวานนี้ฝันเห็นลูกสาวนะ แต่ไม่ไม่อยากบอกหรอกว่าในความฝันเป็นสถานการณ์ยังไง เออ ก็เลยบอกลูกว่า เออ เดี๋ยวแม่จะสวดมนต์ให้นะ แม่รู้ว่าหนูมาเตือนแม่ เพราะว่าแม่ห่างเหินนานเกินไป ออกจากธรรมะนานเกินไป มานั่งหน้าจอเยอะ <laughs> มานั่งตัดนั่งต่อนั่งหาข้อมูลดูข่าวดูอะไรที่มันไม่มีประโยชน์นะคะ แล้ววันนี้เสื้อผ้าคุณลุงเต็มเลยนะ เป็นซักเอาไว้เต็มเลยห้อยเต็มเลย ก็กะว่าจะไปยืนรีด ยืนรีดเวลารีดเสื้อผ้านี้ก็จะก็จะฟังธรรมะคุณแม่ชีแม่ชีทศพรนะคะ ฟังแม่ชีทศพร แต่ถ้าคุณลุงอยู่บ้านแม่เพ็ญก็จะไม่เปิดเสียง ไม่เปิดเสียงอะไรเลยโอ้ยสิบ love เลยค่ะสิบไลค์แล้ว ขอบคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครผ่านมา ก็แวะมาทักทายได้นะคะ ทักทายแล้วกดเลิฟกดไลค์ให้ อืม อนุญาตค่ะ เออ ช่องนี้เลี้ยงพี่โคสักหน่อยนะคะ เพราะว่า มันเป็นการดี เอ๊ะคุณจอห์นกิฟสันแกบอกว่า ไม่เป็นลงคลิปซ้ำ คลิปซ้ำ คลิปยาวนี่ยังไม่ได้ซ้ำนะ จริงหรือเปล่า ยังไม่ซ้ำนะ แต่ว่าจะลงคลิปสั้น เออ คลิปสั้นกับคลิปข่าว พอเข้าไปดู เอ้า เราลงไปแล้วนี่นา เราลงไปแล้ว ลืม มันลืม มันลืมเพราะว่ามันเป็นลงหลายหลายเพจนะ อืม ลงหลายเพจ อืม ลงบ้านฟ้า คือแบบว่า ก็พยายามลงอะค่ะ ก็บอกว่าที่ไหน ที่ไหนมัน มัน เพราะว่าเล่นบ้านฟ้าเดี๋ยวนี้มันได้ตังค์นะ เมื่อก่อนนี้เล่นไม่ได้ตังค์ ก็ลงเฉยๆลงแล้วก็เป็นการติดต่อ ส่วนมากก็จะเกี่ยวข้องกับงานวัดประชาสัมพันธ์อ่าแล้วก็บอกข่าวสารอะไรเงี้ย แล้วก็ลงรูปอ่าประจำวันนิดๆหน่อยๆว่าทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ อืม เออ บางคนนะ ช่องไหนเขาใหญ่ๆ ช่องไหนเขาดังๆอะนะ